สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หาเป็นงานเขียนของทัศนียาวลีหรือต้นอก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆนะคะเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หาตอนที่3พบเจอกันเสียงข้าวของตกกระทบพื้นแตกกระจายพร้อมกับเสียงโวยวายดังลั่นผมละมือจากงานที่ทำอยู่แล้ววิ่งมาที่บ้านของตากับยายภาพที่ผมเห็นตรงหน้ามีชายชุดดำประมาณ5คนตอนนี้พวกมันกำลังเล็งมัจจุราชไปที่ตาและยายส่วนยายยกมือไหว้ร้องขอชีวิตจากผู้ชายชุดดำทั้งน้ำตาผมรู้สึกคุ้นชินกับภาพที่ผู้หญิงยกมือไหว้อ้อนวอนร้องขอร้องไห้ขอชีวิตยังไงก็ไม่รู้มันคุ้นมันคุ้นมากๆเหมือนกับว่าชีวิตของผมเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วผมรู้สึกคุ้นคุ้นมากๆเหมือนกับว่าเคยมีใครสักคนร้องไห้ยกมือไหว้อ้อนวอนร้องขอชีวิตจากผมแบบนี้เลยนี่ทำอะไรกันน่ะผมตะโกนร้องถามชายชุดดำคนหนึ่งพูดขึ้นไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามายุ่งพวกฉันมีเรื่องต้องสะสางกับไอ้แก่สองคนนี่มีเรื่องอะไรก็คุยกันดีๆสิครับทำร้ายคนแก่คิดว่าเท่หรือไงมันไม่ดีเลยนะครับทำคนไม่มีทางสู้ไม่เป็นลูกผู้ชายเอาเสียเลยชายชุดดำคนหนึ่งพูดสวนขึ้นมาทันทีฉันจะทำแกมายุ่งอะไรด้วยก็ไอ้สองคนเนี่ยมันติดหนี้เจ้านายฉันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะทำงานหาเงินมาชดใช้ให้ฉันอยากจะหัวเราะให้ฟันหักคนอย่างแกจะมีปัญญาหาเงินมาคืนเจ้านายฉันเหรอต่อให้แกหาเงินทั้งปีทั้งชาติก็ไม่พอหรอกเว้ยแล้วตากับยายติดเจ้านายแกอยู่เท่าไหร่ล่ะทั้งหมด 100,000 บาทรวมดอกรวมเป็น 500,000 แกมีปัญญาจ่ายแทนไหมล่ะ ไม่มีผมส่ายหัวไปมาเพราะผมไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกนะตากับยายเคยให้เงินผมก็จริงแต่ผมก็ไม่เคยรับเลยแม้แต่สักครั้งถ้าแกไม่มีก็ไม่ต้องมายุ่งแต่แกเตรียมตัวตายได้เลยพวกแกสองคนอย่าทำอะไรพวกเราเลยเดี๋ยวยายจะพยายามหาเงินมาชดใช้ให้ขอเวลาให้ยายอีกหน่อยยายเอ่ยต่อรองกับชายชุดดำภาพที่ผมเห็นสองตายายพนมมือไหว้อ้อนวอนร้องขอมันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดใจมากๆผมจึงตัดสินใจเข้าไปแย่งมัจจุราชจากมือของชายชุดดำผมกระโดดถีบไปที่ท้องของมันมันล้มลงผมอาศัยจังหวะนั้นเตะเข้าไปที่ใบหน้าของมันทันที มันล้มลงไปกองกับพื้นก่อนที่จะแน่นิ่งไป จากนั้นชายชุดดำที่เหลือทั้งหมดก็กรูเข้ามาเตะและต่อยผมทันทีผมรัวหมัดไปที่หน้าของพวกมันเช่นกันไม่รู้ว่าผมเอาพละกำลังมาจากไหนต่อสู้กับพวกมันจนพวกมันล้มไปกองไม่เป็นท่าผมรีบเข้าไปพยุงตาให้ลุกขึ้นก่อนที่จะตามไปพยุงยายให้ลุกขึ้นตามเช่นกันใบหน้าของทั้งสองคนช้ำไปหมดคนแก่ขนาดนี้แล้วจะเอาแรงที่ไหนมาสู้กับพวกมันในขณะที่ผมกำลังช่วยตากับยายอยู่พอผมหันไปหาพวกมันผมก็เจอเข้ากับชายชุดดำคนหนึ่งเล็งมัจจุราชมาที่ผมเสียงมัจจุราชดังสนั่นขึ้นหนึ่งนัดผมสะดุ้งเฮือกผมใช้มือกุมหน้าท้องของตัวเองเอาไว้ความเจ็บปวดมันแล่นเข้ามาที่ท้องของผมทันทีผมทรุดตัวลงนั่งกับพื้นความรู้สึกของผมเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับผมโดนยิงผมโดนยิงอีกแล้วชายชุดดำทั้งหมดยืนขึ้นแต่ละคนสะบักสะบอมด้วยฝีมือและฝีเท้าของผมผมก้มลงมองที่ท้องของตัวเองเลือดสดๆไหลรินออกมาจากนั้นก็มีภาพเหตุการณ์หลายๆอย่างผุดขึ้นมาในหัวของผมภาพมันฉายซ้ำๆซ้อนๆกันอย่างรัวเร็ว เทือนเทือนทำใจดีๆเอาไว้นะลูกทำใจดีๆเอาไว้ ตาวิ่งเข้ามาประคองตัวผมเทือนเทือนอย่าเป็นอะไรนะลูกอย่าเป็นอะไรนะลูกเสียงยายร้องไห้ระงมชายชุดดำคนหนึ่งตะโกนเสียงดังพรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่เตรียมเงินเอาไว้ให้พวกฉันด้วยถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วก็พวกแกสองคนเจอดีแน่ชายชุดดำพูดขึ้นพอพูดจบชายชุดดำทั้งหมดก็เดินออกจากบ้านไป ตากับยายทั้งสองเรียกชื่อผมทั้งน้ำตาผมเริ่มรู้สึกหายใจติดขัดตาเริ่มพร่ามัวพี่เทือนพี่เทือนสายป่านทิ้งถุงใส่ของวิ่งเข้ามากอดผมตารีบกดโทรศัพท์โทรเรียกรถพยาบาลผมค่อยๆหลับตาลงก่อนที่สติของผมจะดับวูบไปคนไข้ฉุกเฉินครับคนไข้ถูกยิงมาคุณนรินทิพย์เตรียมห้องผ่าตัดให้หมอด้วยค่ะฉันรีบเตรียมห้องผ่าตัดให้กับคุณหมอสักพักคนไข้ก็ถูกเข็นมาวางบนเตียงทีมแพทย์เริ่มทำการผ่าตัดเอากระสุนที่ฝังอยู่ในร่างกายของคนไข้ออกฉันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยหมอผ่าตัดที่คอยส่งเครื่องมือให้กับหมอฉันมองหน้าคนไข้อย่างกับว่าคุ้นเคยหรือเคยเห็นที่ไหนมาก่อนมันคุ้นมันคุ้นมากๆผ่านไปหลายชั่วโมงการผ่าตัดเสร็จสิ้นทุกอย่างเป็นไปด้วยดี คนไข้ถูกเข็นออกมาไว้บนเตียงในห้องปลอดเชื้อ คุณเคสช่วยดูแลคนไข้รายนี้ด้วยนะครับ ตามประวัติคนไข้ตรงที่ท้องเคยผ่าตัดเอากระสุนออกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ5 ปีที่แล้ว คราวนี้ต้องมาผ่าตัดซ้ำอีก แต่ก็นับว่าโชคดีอยู่มาก เพราะทั้งสองครั้งกระสุนไม่โดนจุดสำคัญอะไร อีกอย่างคนไข้รายนี้ความจำเสื่อมด้วยนะครับคุณเคส ใครกันช่างใจร้ายใจดำจริงๆ ทำคนที่น่าสงสารขนาดนี้ได้ลงคอ เขาเป็นคนไข้ของหมอที่หมอทำการรักษาเขามา เขาน่าสงสารมาก ค่ะ คุณหมอ ดูแลเขาพิเศษหน่อยนะ เขาน่าสงสาร เพราะว่าแม้แต่ชื่อตัวเอง เขายังไม่รู้เลย ค่ะ เคสจะดูแลให้ค่ะคุณหมอ คุณหมอเดินออกไป ฉันเดินมานั่งลงที่เก้าอี้ ข้างๆเตียงคนไข้ ทำไมฉันถึงคุ้นหน้าเขาจังเลย เหมือนกับว่าฉันเคยเจอเขาที่ไหนมาก่อน แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน ฉันเปิดท้องของเขาดู มีรอยแผลเป็นจากการผ่าตัด เอากระสุนออกอยู่จริง ตามที่หมอแจ้ง ถ้าผู้ชายหน้าหนวด คนที่ฉันยิงยังอยู่ มันก็คงจะดีกว่านี้นะ อย่างน้อย ความรู้สึกผิดในใจของฉัน มันจะได้ลดน้อยถอยลงบ้าง ฉันจ้องหน้าผู้ชายคนนี้อย่างลืมตัว ผู้ชายสูงโปร่ง กำยำล่ำสัน ใบหน้าคมคายหล่อเหลา จมูกโด่งเป็นสัน ผิวคล้ำนิดๆ คงจะเป็นเพราะว่าตรากตรำทำงานกลางแดดมาตลอด ฟังจากที่คุณหมอเล่าให้ฟัง ชีวิตของเขาดูน่าสงสารมาก ฉันจะต้องช่วยดูแลเขา คิดเสียว่าทำบุญทำทานที่จะได้ช่วยเหลือคนไข้ที่โดนยิง เผื่อว่าจะเป็นการทดแทนบาดแผลในใจของฉัน กับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปกับผู้ชายหน้าหนวดในครานั้น แบบนี้แล้วมันคงจะเป็นการดี บางทีมันอาจจะทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยๆ ก็เพื่อเป็นการไถ่โทษที่ฉันได้ทำลงไปกับไอ้หน้าหนวด จบตอนที่3 พบเจอกันในนิยายเสียงเรื่องไฟรักเสน่หา โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ